สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำการลงทุนอีกแบบหนึ่งเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นการซื้อขายหุ้นกู้นะคะ ก็คือจะเป็นของเอกชนนะคะ หุ้นกู้คืออะไร หุ้นกู้ก็จะเป็นอของเอกชนเรียกว่าเจ้าหนี้เนาะ ถ้าส่วนของรัฐบาลจะเรียกว่าพันธบัตรนะคะ อันนี้เราสามารถเข้าใช้งานได้ง่ายๆเนาะ เนื่องจากว่าเป๋าตังเขามีระบบตัวนี้ก็คือจะเป็นการซื้อขายหุ้นกู้นะคะ ก็คือเป็นการลงทุนเนาะ ใครสนใจก็คือสามารถดาวน์โหลดแอปของเป๋าตังนะคะ แล้วก็ลงทะเบียนยืนยันตัวตนต่างๆเนาะ หลังจากที่ล็อกอินเข้าระบบเป๋าตังแล้วนะคะ ให้สังเกตด้านบนเนาะ จะมีคำว่า G Wallet กระเป๋า Wallet ต่างๆ แล้วก็ Go Wallet เนาะ ตัวนี้ให้เรามาอันสุดท้ายเลย ก็จะมีคำว่าซื้อขายหุ้นกู้นะคะ อันดับแรกให้เราสมัครใช้บริการก่อนนะคะ กดเข้าไปคำว่าสมัครใช้บริการค่ะ อันนี้ก็คือให้เราอ่านรายละเอียดต่างๆเนาะ บุคคลประเทศไทยไม่มีความเป็น บุคคลสหรัฐอเมริกาเนาะ หรือก็คืออายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปนะคะ ถึงจะสามารถใช้ของอซื้อขายหุ้นกู้ได้นะคะ ให้เราอ่านรายละเอียดเสร็จแล้วให้กดถัดไป เขาก็จะขึ้นเงื่อนไขให้เราอ่านเนาะ ก็คือจะเป็นเงื่อนไขของเขาก็คืออ่านให้ละเอียดเนาะ พอเราอ่านละเอียดเสร็จแล้วก็ให้ติ๊กยอมรับเงื่อนไข แล้วก็ติ๊กคำว่ายอมรับข้างล่างนะคะ หลังจากที่ติ๊กยอมรับเงื่อนไขแล้วนะคะ ก็จะเป็นการยืนยันข้อมูลของเรานะคะ เหมือนเดิมเลย ก็จะเป็นยืนยันพวกเลขบัตรประชาชน วันเดือนปีเกิด หมายเลขโทรศัพท์ แล้วก็ข้อมูล ฐานข้อมูลของเราเนาะ อันนี้ก็จะมีขึ้นข้อมูลให้เราที่อยู่ปัจจุบันที่อยู่ที่ทำงาน ก็คือ อ่าให้เราใส่ข้อมูลให้ครบนะคะ จากนั้นก็กดคำว่ายืนยันข้อมูล หลังจากที่เรายืนยันข้อมูลนะคะ เขาก็จะตรวจสอบข้อมูลของเราเนาะ ถ้าหากใครยังไม่ได้ยืนยันตัวตนนะคะ ให้ไปติดต่อที่ธนาคารกรุงไทย หรือยืนยันผ่านตู้ของธนาคารกรุงไทยได้เองค่ะ ก็คือเป็นการสแกนใบหน้าเนาะ หลังจากที่เรายืนยันตัวตนเสร็จแล้วก็ให้เรามาที่แอปอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่ากรณีที่เรายืนยันตัวตนนะคะ จะมี เอส เอ็ม เอส แจ้งเตือนเราก่อนในเบอร์มือถือ หรือจะมีการแจ้งเตือนในข้อมูลของแอปเป๋าตังนะคะ แล้วก็เขาจะมีแบบประเมินความเสี่ยงของผู้ลงทุนเนาะว่าเราอายุเท่าไหร่ ปัจจุบันมีฐานการเงินแบบไหน รายจ่ายเป็นแบบไหนเนาะ ว่าเรามีหนี้สินมากกว่าทรัพย์สินหรือว่ายังไงเนาะ อันนี้คืออ่านรายละเอียดแล้วก็ทำแบบประเมินความเสี่ยงของเรานะคะ ก็คือทำทุกข้อเลย ตัวนี้มันจะเป็นการประเมินคร่าวๆเนาะว่าเราสามารถ ยอมรับความเสี่ยงได้มากขนาดไหน แล้วก็เงินของเราจะเป็นเงินแบบไหน เป็นเงินฝาก เงินธนบัตร เงินหุ้นอะไรเงี้ย ติ๊กเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็ระยะในการฝากของเราที่เราคิดว่าเราจะสามารถถือได้นานเนาะ หนึ่งปีอะไรแล้วแต่เงี้ย ติ๊กไปเลยตามความ อ่า ตามความเหมาะสมของแต่ละคนนะคะ ใส่ข้อมูลให้เรียบร้อย จากนั้นก็คลิกคำว่าถัดไปนะคะ อ่า อันนี้ก็เดี๋ยวมันก็จะมีแบบประเมินหลายอันเนาะ อันนี้ก็คือจะเป็นกราฟให้เราดูค่ะ ก็คือค่อยๆอ่านแล้วก็ค่อยทำไปนะคะ ก็คืออันนี้ก็จะเป็นกราฟให้เราดูว่าเรายอมรับการขาดทุนและกำไรได้ประมาณเท่าไหร่เนาะ ก็อันนี้ทรัพย์สินของเราเนาะว่ากรณีที่เราขาดทุนแล้วเรารู้สึกยังไง ก็คือให้อ่านไปนะคะ ทำไปเรื่อยๆค่ะ ก็คือมันแล้วแต่คนนะคะ ไม่ต้องทำตามอย่างนี้ก็ได้ ก็คือแล้วแต่ของเราเลย ตัวนี้ก็คืออ่าเป็นการประเมินความเสี่ยงของเราเนาะ ว่าเราสามารถรับความเสี่ยงได้มากขนาดไหน พอเราคิดเสร็จแล้วก็กดคำว่าถัดไปนะคะ อันนี้การซื้อขายแล้วก็ผลตอบแทน อันนี้ก็คือให้เราติ๊กไปเลย อ่านแล้วก็ติ๊กตามความต้องการของแต่ละคนนะ แล้วก็ส่งใบประเมินค่ะ พอเรากดส่งใบประเมินเขาก็จะบอกให้เรารู้ว่าเราสามารถรับความเสี่ยงได้ขนาดไหน แล้วก็เขาก็จะแสดงให้เราเห็น การลงทุนของเราที่เหมาะสมกับตัวเราเนาะ เพราะว่าเขาดึงจากข้อมูลที่เราคลิกประเมินมาเนาะ เขาจะแนะนำว่าให้เราลงทุนแบบไหน มีแบบตราสารหนี้ ลงทุนต่างๆเนาะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าหลักของเรานะคะ พอร์ตของเรายังไม่มีการซื้อขายเนาะ เราก็สามารถเติมเงินเข้าของแอปธนาของเป๋าตังได้เลย ก็สแกนแล้วก็บันทึกรูปภาพลง แล้วก็สแกนเติมเงินเข้าไปในระบบของเป๋าตังก่อน หลังจากนั้นเราก็มาซื้อขายหุ้นกู้นะคะ อันนี้จะเป็นหน้าหลักยังไม่มีข้อมูลในการซื้อ แล้วก็ข้างบนอันที่สองตลาดรอง ตัวนี้ก็จะเป็นดอกเบี้ย อันนี้เราสามารถเลือกได้ว่าจะเป็นแบบไหนเนาะ ดอกเบี้ยมากที่สุด เขาก็จะประเมินให้เราดูมีแสนสิริมี พี ที ที นะคะ ของปั๊มปตท.เนาะ ก็จะมีอัตราผลตอบแทนนะคะ ก็คือเราศึกษาดูว่าเราต้องการแบบไหนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการปันผล มีสามอันเนาะ ถ้าตอนนี้ที่เป๋าตังเขาดึงมาให้เราลงทะเบียนกันนะคะ ก็คือมันจะเป็นการกระจายการลงทุนแบบแบบนึง ก็คือเราสามารถมีทุน หนึ่งพัน บาทก็สามารถซื้อได้เลย ราคาซื้อจะเป็น หนึ่งพันแปด บาท แล้วก็ เจ็ดสองหนึ่ง เนาะ ก็อัตราดอกเบี้ยในการปันผลก็จะเป็นตามนี้ สองจุดสามแปด สองจุดสองแปด ต่อปี ก็คือจะปันผลทุกปีเนาะ ของ ของปตท.ค่ะ อันนี้ก็คือครบกำหนดไถ่ถอนก็จะเป็น สองห้าหกเก้า ก็คือก่อนการลงทุนเนาะให้เราเลือกการลงทุนที่เหมาะสมกับเรานะคะ สวัสดีค่ะ